สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ กลับมาหล่ออีกครั้ง หลังเคยหนักถึงเกือบ หนึ่งร้อย กิโล ส่องภาพล่าสุด อดีตพระเอกดังสเตฟาน ฐสิษฐ์ อุตส่าห์ซุ่มลดน้ำหนักลงได้เกือบ ยี่สิบ กิโล จนทำให้แฟนๆได้กรี๊ดกับหุ่นล่ำกันไม่ทันไร ล่าสุด อดีตพระเอกหนุ่มสเตฟาน ฐสิษฐ์ ก็ได้มาปรากฏตัวให้สื่อมวลชนเห็นกันอีกครั้ง หลังจากหันหลังให้วงการ โดยครั้งนี้เจ้าตัวได้มาพร้อมกับหุ่นเจ้าเนื้อ จนแทบจะจำไม่ได้ ซึ่งหนุ่มสเตฟานได้ออกมาเปิดใจว่าคงเป็นเพราะความขี้เกียจจึงทำให้น้ำหนักกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้ง แต่ไม่โกรธหากคนจะด่าว่าอ้วน เพราะตัวเองก็ยอมรับ แต่จะเคืองมากกว่าถ้าบอกว่าไม่หล่อ ส่องภาพล่าสุดสเตฟาน ฐสิษฐ์ อดีตพระเอกชื่อดัง ลูกครึ่งไทยอิตาลีจากอินสตาแกรมส่วนตัว ที่เผยให้เห็นภาพกิจวัตรประจำวันของอดีตพระเอกดัง และความหล่อเข้มอีกครั้ง หลังจากลดน้ำหนักที่เคยหนักถึงเกือบ หนึ่งร้อย กิโล สำหรับสเตฟาน ปัจจุบันอายุ สามสิบเจ็ด ปี ยุติรับงานการแสดงตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัว ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Daily Life Express และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ